โอเค สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้ง เอ้ย อ่ะ สวัสดีครับ อันนี้เราคลิปที่สองนะครับ ต่อจากคลิปไลฟ์กราฟนะ อันนี้เราจะวิเคราะห์แต่ Bitcoin เราจะใช้เวลา สิบ นาที เดี๋ยวผมขอจับเวลาสักครู่ มา เริ่มเลย Bitcoin ในวันนี้ Bitcoin ในวันนี้นะครับ ขอภาพ Daily ก่อนเลย ถ้าถามถึงภาพ Daily ในวันนี้มีความน่าสนใจไหม แท่งเมื่อวานครับ ถือว่ามีการดึงตัวเองกลับขึ้นมาปิดเหนือ ทำเป็น engulfing กินซ้ายเลยครับ เป็น bullish engulfing มีความน่าสนใจนะ แล้วก็แต่ volume ยังไม่สามารถที่จะกิน volume กันได้ ตอนนี้คือเนื้อกินได้ โอเค ถือว่าดูดี ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่าสนใจครับ ส่วนทิศทางของ indicator เนาะ อย่าง อาร์ เอส ไอ ครับ Time Frame Daily อาร์ เอส ไอ มีการเหย่งขึ้นมา จากเมื่อวันที่ สิบแปด วัน อ่า เป็นวันที่ สิบเก้า เนาะ และวันนี้เข้าวันที่ ยี่สิบ จาก indicator เนี่ย ออกแนว sideway ครับผม นะ แม้ว่าเขาจะขึ้นมาแรงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ sideway ไม่ได้แปลว่าไม่ดี sideway ถือว่าดี นะ ทำไมถือว่าดี เดี๋ยวผมพาอธิบายนะครับ อ่า เดี๋ยวขออธิบายตาม indicator แต่ละตัวต่อครับ เป็น Stochastic อาร์ เอส ไอ ครับผม Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ก็มีการพยายามเหย่งขึ้นมา อยากจะเหย่งขึ้น อยากจะเงยขึ้นมา เอ็ม เอ ซี ดี เช่นเดียวกัน ตอนนี้มีการเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูแล้ว ถือว่าน่าสนใจมาก ถ้าดูจากภาพรวมแล้วตอนนี้จากที่เขาเป็น sideway down ลงมา ตอนนี้ใน Daily เริ่มทำความน่าสนใจอยากจะ sideway up ขึ้นบ้างเล็กน้อย ขอแค่ว่า อาร์ เอส ไอ ในรอบนี้นะครับของ Daily เนี่ย ถ้าหากย่อขอให้ย่อลงมาเนี่ย ไม่หลุดสักประมาณ ยี่สิบสาม หน่วยก็ได้ ทำ Higher Low พร้อมที่จะสามารถดีดขึ้นกลับขึ้นไปอีกให้ได้นะครับใน Time Frame Daily แต่สิ่งที่น่ากลัวก็อย่างที่ข่าวที่เราอ่านเมื่อ part ที่แล้ว กลัวข่าวจริงๆ เพราะว่าถ้าหากพรุ่งนี้เปิดมาแล้ว BlockFi มันมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห อ่วม อ่วมครับ ไม่ใช่ว่าโซโลนาลงแล้วจะไม่พาบิตคอยลงนะ โดนกันทั้งกระดานครับ โดนโดนกันเยอะ แต่ว่าผลผลพวงที่จะโดนอยู่ที่ว่ามันจะมากหรือน้อย อ่า เพราะว่ามันไม่ได้โดนด้วยตัวเขาเอง แต่ว่ามันโดนด้วยหนึ่งในหมู่ของคริปโตครับ นะ โอเค มา บิตคอยใน time frame สี่ชั่วโมงครับ มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจไหม จากการวิเคราะห์กราฟของเมื่อวานนะครับ ในวันนี้ก็มีการเหนือโซนสีเหลืองเป็นที่เรียบร้อย อย่างที่เราบอกกันเมื่อวานก็คือขอให้ sideway อยู่ในโซนสีเหลืองให้ได้ แล้วมีการดีดแรงๆขึ้นไปเลย ยิ่งดี แต่ในวันนี้สรุปสุดท้ายเลือกเป็นน้ำเอ่อล้นครับ ค่อยๆล้นขึ้นมา ค่อยๆล้นขึ้นมา บิตคอยก็ค่อยๆเหย่งขึ้นเบาๆเบาๆครับ นะ แล้วเรามาดู indicator หน่อย อาร์ เอส ไอ เป็นยังไงบ้าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยสวยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ที่เหนือเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ขึ้นมาใน Time Frame สี่ ชั่วโมง แม้ว่าเขาจะย่อแต่ยังไม่ทำ lower low ดูดีครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ เช่นเดียวกัน มีการพยายามตัดขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งใน time frame สี่ชั่วโมง ในการตัดครั้งนี้ อืม เอาขอวิเคราะห์ก่อนละกันยังไม่กล่าว เนาะ โอเค ในการตัดเมื่อกี้ก็คือมีความน่าสนใจครับที่จะ sideway up ขึ้นต่อ ส่วน indicator ของ Histogram เป็น เอ็ม เอ ซี ดี ครับ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่ว่า volume เริ่มใกล้เคียงกับของแท่งก่อนหน้านี้เมื่อตอน สิบห้า นาฬิกา เริ่มละ เริ่มที่จะใกล้กัน เพราะฉะนั้นจากทรงเนี่ย ออกแนว sideway ครับ นะ จากการที่ผมดู indicator หลาย ๆ ตัว ควรจะอยู่ออกแนว sideway อืม นะครับ เพราะฉะนั้นแผนของวันนี้นะครับ ของ Bitcoin เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปรับโซนขึ้นมาเลย คือเป้าเป้าของผมจริง ๆ เมื่อวานเนี่ยอยากจะให้ดีดแรงๆ ขึ้นมาแตะ มาทดสอบครับ เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ Time Frame สี่ชั่วโมง แต่เขาไม่ขึ้นมาทดสอบไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ว่ากัน ไม่ทดสอบไม่เป็นไร แต่ว่าขอแค่ว่าถ้าพรุ่งนี้เปิดตลาดของสหรัฐอเมริกาเนาะ เปิดมาเปิดการทำงานของ BlockFi แล้วกัน ขออย่ารุนแรงอะไรมากมายแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วข่าวไม่ดีมา แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเราขออนุญาตแวะนิดหนึ่งดูโซโลนาเนาะ บวกมาประมาณ สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ก็อยากจะให้บวกขึ้นต่อไปนะ โอเค มา ขออนุญาตปรับโซน เอาเป็นโซนสีเหลืองก่อนเลยครับ ของวันนี้ในการที่ว่าควรหนีควรเข้านะ เป็นโซนที่น่าสน น่าสนใจนะครับ เราจะไม่บอกว่าเข้าเลยตอนนี้หรือว่าขายเลยตอนนี้ มันจะเป็นการชี้นำครับ เพราะว่าไลฟ์กราฟของเรา มันจะเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคอล analysis นะ จะเป็นการหาโซนครับ โซนที่มีความน่าสนใจในการเล่น ในการเข้าในการออกใช่ แต่เพื่อนต้องตัดสินใจเองว่าจะเข้าหรือออกตามแผนไหม ผมจะไม่บอกว่าเหมือนว่าผมบอกให้กดคือกดอย่างเงี้ยไม่ได้ ผิดกลต <laughs> ผิดทุกอย่างเลยครับ ถือว่าเป็นการชี้นำ โอเคครับ โซนนี้มีความน่าสนใจ โซนนี้มีความน่าสนใจ ส่วนการขึ้นไปทดสอบ โอ้ ดีดขึ้นปึ๊ด ถ้าเขาเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ time frame สี่ชั่วโมงได้ครับ สวยเลยอ่ะ อยากให้เบรกอยู่นะ โอเค โซนสีเหลืองเราได้แล้ว โซนนี้มีความน่าสนใจครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าน่าสนใจทำยังไง เนาะ มา โอเค ผมให้ตัวเลขไว้ละ Bitcoin ในวันนี้ผมมองไว้ว่าไม่ควรหลุดไส้เดิมของเมื่อช่วงตอน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ครับผม นะ เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ทำ lower low ที่ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสาม ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้ stop loss อยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน อ๋อ ขอไปครับ ให้ stop loss อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ เป็นจุดออกที่น่าสนใจ ถ้ามีการ ย่อลงมาเนี่ย ผมว่าโซนนี้ ถ้าหลุดโซนสีเหลืองเนี่ย มีความน่าสนใจในการออก นะ ออกไม่ออกแล้วแต่เพื่อนจริงๆ แต่ผมว่าโซนนั้นน่ะสำคัญแล้ว ส่วนโซนสีเขียวจริงๆแล้วอ่ะ มันมีเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ มันคอยต้านไว้อยู่ แต่ว่ามันจะยิ่งใกล้กับโซนสีเหลืองไปเรื่อยๆครับ อ่า ถ้าดูจากลักษณะการวิ่งลงของเขาเนาะ ประมาณพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะลงมาเป็นแรงต้านไว้ คราวนี้แหละ ถึงจะได้รู้ผลว่าเส้นนี้แข็งแรงพอแค่ไหน ถ้าหากว่าราคาแข็งแรงกว่าเส้นสามารถเบรกขึ้น แล้วก็ยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน time frame สี่ชั่วโมงได้ มีโอกาสขึ้นต่อครับ แล้วขึ้นในครั้งนี้ ผมขอตีโซนสีเป็นสีฟ้าให้แล้วกัน เพราะว่าสีเขียวคือเป้าแบบไม่กาวเกินไป แต่ถ้าหากแบบกาวๆหน่อย เพราะว่ามันมีความน่าสนใจจริงๆ ถ้าหากเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้จริง โซนเนี้ยสบาย มีโอกาสครับขึ้นมาโซนนี้เลยโซนสีฟ้า แถวแถว สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน เลย เอาเลขนี้เลยละกัน นะถ้าใครถามว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะเกินไปไหม มันขึ้นเกินปุยมุ้ยนะ ตอนย่อเขาย่อเกินปุยมุ้ยเหมือนกัน <laughs> นะครับ อ่า หรือว่าถ้าอ้างอิงคือมันจะมีโซนเนี่ยครับ ไส้เดิมของเมื่อวันที่ สิบสาม ตอน เจ็ดโมงเช้า จะเป็นโซนสีฟ้าได้เหมือนกัน แต่ผมขอเลขสวยครับ เอาเลขสวยๆเป็นเลย อืม สองหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นแปดพัน ครับ เป็นโซนที่ว่าแบบ ขึ้นได้แบบกาวๆเลยนะ โอเค ส่วนโซนสีเขียวคือโซนที่มีโอกาสขึ้นมาก่อน แบบไม่กาวเกินไปครับ เจ็ดร้อย สามร้อย โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะ โซนสีเขียวผมอธิบายยังหนอ อ่ะ โซนสีเขียวอธิบายแล้วเนาะ ที่ว่ามีเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ที่ bottom ของเขา แล้วก็โซนด้านบนเนี่ย จะมีไส้ครับ ของการที่ว่าเขาต้านขึ้นรอบแรกที่ไม่ให้ขึ้น รอบสองก็ไม่ให้ขึ้น ก็จะเป็นโซนเล็กๆอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นโซนสีเขียวก็ถือว่าน่าสนใจในการที่ว่าจะทำศักยภาพขึ้นต่อ ส่วนโซนสีแดงเดิมไปเลย ถ้าย่ออีกทีไปเจอ หมื่นห้าพัน นะ อ่ะ ไม่ได้ฝัดเกินไปนะ อันนี้ผมไปลากมาจาก weekly เลยนะครับ พาไปดูอีกทีนึง สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้ดูก่อนหน้านี้เนาะในไลฟ์กราฟ อ่า ผมอ้างอิงแรงรับแรงต้านจาก weekly ครับ ที่มีการย้ำเนื้อ เพราะว่าใน weekly จริงๆแล้วอ่ะ แค่แท่งเดียวก็ถือว่าแข็งแล้ว นะ แข็งมาก อ่า ก็ได้มาประมาณนี้ นะครับ โอเค อ่า ได้แล้วครับ โซนเล่น บี ที ซี วันนี้ โอ้ ใช้เวลาไป เก้า นาทีเองนะครับ แผนตามนี้ครับผม สำหรับการเล่นในวันนี้นะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เก็บของมาเลยตั้งแต่ตอนที่เขาย่อไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ ก็สัญญาณที่น่าสนใจรอดู time frame สองชั่วโมงได้ครับ โอ้ time frame สองชั่วโมงไม่ล้างเลยเหรอ โปรโมสุดๆ นะ time frame สองชั่วโมง stochastic ยังไม่ล้างลงมาเลยนะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ไม่ล้างลงมาและพร้อมจะขึ้นต่อ ส่วนถ้าทุกคนดูใน time frame daily บอกเลยว่า daily สวยเลยตอนนี้ มีการ cross ขึ้น พร้อมที่อยากจะขึ้นต่อใน daily ตอนเนี้ยรอหวังอย่างเดียวคือ อาร์ เอส ไอ ใน daily เนี่ย ถ้ามันไปแตะเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ขอแค่อย่าย่อแรง ถ้าย่อลงมาก็อยากจะให้ไม่หลุดแถวแถวโซน อ่าครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด หน่วยของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ถ้าย่อไม่อยากให้หลุด แต่เขาสามารถเอารุ่มมารวยได้ถึง ยี่สิบสองจุดสาม ดอล อ่า ยี่สิบสองจุดสาม หน่วยนะของ อาร์ เอส ไอ อืม โอเค ประมาณนี้ครับผม มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ สามารถแท็กถามได้นะ ก่อนที่ผมจะปิดไลฟ์ของ Bitcoin โอ้ สิบ นาทีพอดีนะครับ ขอจิบน้ำสักเล็กน้อย โอเค น่าจะไม่มีคำถามเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะ โอเค งั้นลุยต่อที่ Altcoin อ๋อ เดี๋ยวผมปิดคลิปนี้ก่อน ก็สำหรับการวิเคราะห์บิต Bitcoin ก็ประมาณนี้ครับ แผนในการเล่นนะ ถ้าหากอยากจะหาจังหวะเข้า สามารถหาจังหวะเข้าได้โดยที่ว่าเราต้องมี stop loss ที่ไม่ควรหลุด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ในวันนี้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวปิดคลิป อ๋อ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ขอให้ Bitcoin เป็นอย่างที่เพื่อนหวังทุกๆคนเลยนะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ